ใครที่ดูไลฟ์ผมเมื่อคืนนะครับจะเห็นว่าผมเล่นด่านสีฟ้านานมากเพราะไม่ผ่านสักทีตกอยู่ได้ตกแล้วตกอีกนะครับทั้งที่ด่านเนี่ยผมว่ามันง่ายมากเลยนะ ผมเลยคิดนะครับว่าสาเหตุมันเกิดจากที่ผมไม่ได้เล่น 1 ปี แล้วกล้ามเนื้อมันจำองศาการ flick ไม่ได้ ผมเลยจะมาแนะนำวิธีการฝึกในคลิปเดียวนะครับว่าทำยังไงเนี่ยมันถึงจะกลับมานะไอ้ฝีมือสุดเทพของผมเนี่ยขั้นตอนแรกนะครับผมจะทำให้มือมันชินด้วยการ wall hop 100 ทีนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินผมขอ speed คลิปนะครับนะคือตามตรงมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับพอ speed แล้วมันเร็วเงี้ยงั้นไปขั้นตอนต่อไปเลย ขั้นตอนต่อไปคือการทำให้มือมันชินกับการปลด shift lock เข้าออกนะครับผมก็จะทำแบบนี้วนไป 20 ทีนะอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาฝึกความแม่นยำกันบ้างนะครับก็คือการ wall hop 50 รอบกับไอ้แท่งเล็กๆบ้านี่นะครับโคตรยากผมบอกเลย นี่คือผลลัพธ์จากการฝึกประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับฝีมือก็ขึ้นประมาณนึงนะไม่ได้เยอะมากแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาฝึกด้วย ส่วนตัวผมว่าเวลาฝึก 2 ชั่วโมงแล้วมันขึ้นเท่านี้ถือว่า skill เพิ่มเยอะนะและไม่ใช่อะไรหรอกครับผมแพ้ด่านแบบแนวยาวๆแบบเนี้ยเลยต้องไปฝึกความมั่นคงนะครับ consistency อะถ้าใครฝึก wall hop จนง่ายเหมือนเดินได้นะครับบอกเลยง่าย ระหว่างที่ผมจะ spoil map ที่ผมจะไลฟ์คืนนี้ก็ดูเพลินๆแล้วกันนะครับ wall hop ที่ผ่านมาจากด่านสีฟ้านะเพราะด่านสีฟ้าเนี่ยมันกากนะครับมันล้างผมไว้นะด่านอื่นเนี่ยมันง่ายโคตรเลย map ที่ผมจะเล่นในคืนนี้นะครับเป็น map Tower of Vacant Hindrance เวอร์ชัน nerf นะมี 10 ชั้นนะครับผมเป็นความยากระดับบีบอัดวิญญาณเลยนะครับใครอยากรู้ว่ามันบีบอัดวิญญาณยังไงก็ต้องเข้ามาดูแล้วล่ะครับ